สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หม่องนี่อีสานนะครับวันนี้หม่องนี่อีสานออกบ้านอีกแล้วพี่น้องออกเลาะอีกคือเก่าละครับ มาพ้อกันในบรรยากาศแปลกๆนะครับมื้อนี้เป็นแปลกๆครับบ่ได้มาถ่ายสวนครับมื้อนี้มาเห็น ฝูงวัวเพิ่นครับฝูงวัวไล่ทุ่งขนาดใหญ่นะพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงอยู่เนี่ยครับถ้าอยู่อันเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยพี่น้องครับอยู่บ้าน ภูคำเบ้าครับตำบลเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง แต่ว่าเจ้าขวางเพิ่นบ่ออกกว้างน้ำผมแม่พี่น้องเพิ่นว่าให้ถ่ายเอาเองรถเด้อพะนะ ผมก็สิถ่ายบรรยากาศงัวกินโยงกินหญ้าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ตัวใดกินอิ่มแล้วก็สินอนเด้อครับพุ่นน่ะนอนเล็งๆอยู่ เป็นวัวไล่ทุ่งฝูงใหญ่ครับหลายเจ้ารวมกันแล้วว่า ฝูงนี่สองร้อยกว่าตัวครับเนี่ย สองร้อยกว่าตัวเป็นงัวพันธุ์ไทยครับมีทุกสีครับสีดำสีด่างสีขาว ดำแดงเอียงก็มีเบิดละครับ แต่ว่าที่ไทยมานี่กัน เป็นสองร้อยสองร้อยนี่เพิ่นจะขายอยู่เด้พี่น้องคันผู้ใดสนใจอยากซื้อไปเลี้ยงก็ ลองมาซื้อมาถามข่าวหาเอาเด้อครับบ้านภูคำเบ้านี่ล่ะพี่น้องมันหลายเจ้าอยู่ครับเพิ่นก็อยากขายเบิดละพวก บางทั้งพี่มีสีขาวครับสีขาวหลายหลาย พุ่นนะครับ อยู่ฟังพุ่นอีกเด้ครับบ่ทันมาอยู่พุ่นหนูฟากต้นไม้ทั้งกว่า มันมันบ่มาพร้อมกันไหมครับ เจ้าของเพิ่นก็เลยนอนไล่อยู่ทั้งพุ่นฝั่งหนึ่งพุ่นทั้งพุ่นก็มีเด้ครับพุ่นทั้งที่ผมถ่ายไปพุ่น เพราะว่ามันนั่นมีหญ้าอยู่เสนก็ไปนะ เป็นกินหญ้าธรรมชาติครับกินนี่ครับโยน้ำแห้งมาก็มีน้ำเนาะพี่น้องเนาะ วัวไล่ทุ่งเนี่ย ผู้ใดอยากซื้อไปเลี้ยงก็ลองมาถามเบิ่งเลยครับเพิ่นว่าเพิ่นขายอยู่ครับโต ราคาก็ประมาณ หมื่นถึงสามหมื่นประมาณนี่แหละพี่น้องตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ ตัวงามตัวบ่งามเนาะครับเบิ่งเอาพุ่น แต่ว่าคันเป็นแม่ลูกจังซี่ก็สิมีราคาขึ้นจักหน่อย แต่ว่าคันโตหลุด หลักหมื่นหลักพันนั่นก็อาจสิมีอยู่พี่น้องก็ลองมาหาเบิ่ง นะครับวิวสวยบ่ วิวเขื่อนอุบลรัตน์เด้เนี่ยครับอยู่ฝั่งบ้านภูคำเบ้า มาถ่ายงัวให้พี่น้องเบิ่งดูครับลงช่องเกษตรดู ลงช่องงัวก็มีเลยครับผู้ผู้ใดไปเบิ่งช่องควายก็มีเลยครับผู้ใดพ้อช่องนี้ก็เบิ่งช่องนี้แหละครับช่องเกษตรคือกันเนาะ มันก็เป็นหนึ่งในอาชีพการเกษตรเด้พี่น้องการปศุสัตว์เนี่ย การปศุสัตว์การเลี้ยงสัตว์ดำรงชีพต่างๆนานานี่พี่น้องเบิ่งดู พวกนะครับเบิ่งทั้งนี้กับหลายเราเด้ทั้งนี้ก็เป็นสามสิบเราเด้เนี่ยพี่น้อง นี่ครับเบิ่ง พวกน่ะ แต่ละเจ้านี่หลายโตครับแต่ละเจ้านี่ ผู้มาหาอยู่หากินก็มีครับหาปลาเป็นแพ เป็นแพหาปลาก็มีพวก แพหาปลา นี่พี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะ วิวก็สวยๆ นะครับเบิ้งเข้าใกล้บ่ได้ครับผมอยากมันคุ้มอยู่ไกลๆที่ละดีแล้ว เพื่อความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ จะไปอยู่ใกล้เพื่อนไหล อยู่ไกลๆเพื่อนแน่จักหน่อย นี่ครับเดี๋ยวซูมเบิ่งดูมันสิแตกบ่ ซูมก็ได้อยู่ได้หรอพี่น้องซูมได้หน่อยหนึ่งอยู่ นี่ครับงัวเพิ่นก็มาแล้วมันเจ้าของเพิ่นเลยเนี่ยพี่น้องเบิ่งดูพุ่นนะ เบิ่งบรรยากาศดูครับ บรรยากาศดีดี เบิ่งงัวกินหญ้าครับเว้าผู้เดียวแม่พี่น้อง เจ้าของเพิ่นบ่เว้านำเว้ย เลยได้เว้าผู้เดียวซ้ำนี่ครับเพิ่นก็มาหาอยู่หากินหาปลา เพิ่นมาหาปลาไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะพุ่น พุ่นนะครับมองหาอยู่หากินหลายบ่พุ่นน้ำตีนน้ำเลย โอ้นกก็หลายนกปากห่าง พุ่นครับฟังพุ่นก็มีด้วยครับพุ่นพุ่น มีรถเมโครมีควายคือกัน นี่ก็เป็นกาบก้อนหิน ก้อนหินลายๆนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ครับเบิ้ง โอ้หลายๆพี่น้อง พุ่นครับเบิ้งดูฝูงวัวไล่ทุ่ง ขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่แท้ๆเลยแต่ว่าบ่ได้มารวมกันไหมพี่น้องอยู่คนละมุมคนละแจ๋ แต่ว่าอยู่ใส่เนี่ย กำลังยางมาพุ่นพี่น้องพุ่นพุ่นทั้งพุ่นหลายพุ่น หลายหลาย เต็มเลย วัวพันธุ์ไทยเด้อครับพันธุ์ไทยไล่ทุ่ง ว่าเห็นบ่ ทั้งสีขาวสีหยังครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็สนใจก็มาตามพิกัดที่ผมแจ้งไปละครับในคลิปละผมเว้าผู้เดียวนอกจากที่ถามข้าวถามข้าวเพิ่นว่าจังใด แต่ว่าอันที่สอบถามมา เพิ่นก็เลี้ยงมาหลายสิบปีแล้วล่ะครับตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่พุ่นล่ะครับเพิ่นเป็นอาชีพเพิ่นเนาะ เพราะว่ามันทำการเกษตรก็บ่ได้เป็นที่อ่างที่ชลประทาน ก็เลยได้มีงัวมีหยังมาเลี้ยงไว้ยามน้ำลดน้ำหยังก็พอได้กินหญ้าพอได้ มีอาชีพเนาะพี่น้อง พอได้มีอาชีพเนี่ยพอได้มีรายได้เข้ามาจังซี่นะ เพิ่นก็ สรรหาอาชีพที่ถูกต้องตาม พื้นที่ได้ดีแล้วล่ะพี่น้องครับนี่เห็นบ่นี่ เพราะว่าพื้นที่มันเป็น อ่างเป็นนี่ก็ต้องหา ปศุสัตว์จังซี่ล่ะครับหางัวหาควายมาเลี้ยงจังซี่ล่ะพี่น้องนี่ ก็เลี้ยงเข้าไป เลี้ยงหลายๆจังซี่ก็ทำเงินให้บ่หน่อยเด้อเนี่ยครับเพิ่นว่า ปีใดมันแพงๆนี่ตัวละสี่ห้าหมื่นพุ่นเด้ครับ ปีนี้เพิ่นว่ามันลงเด้เนี่ยครับปีเนี่ย คันผู้ใดมักราคาส่ำใดก็ค่อยมาหาเบิ่งมาสี่ตัวเอาเบิด เบิดได้สู้ตัวเพิ่นขายเบิดแล้วครับเพิ่นราคาถูกใจกันเนี่ย เกษตรกรเพิ่นเลี้ยงหลายครับหลายเจ้า บ้านภูคำเบ้าเด้อนี่ครับนี่ย้ำหิวน้ำก็ลงไปกินน้ำกันเด้พี่น้อง ลงไปกินน้ำ คนนอนอยู่อูผลครับสบายคนเลี้ยง ปล่อยอยู่ในเดินหนึ่งสิละสบาย มันก็หากินไปกินมาวนไปวนมาอยู่นี่แหละครับรัศมีบ้านนี่หมู่บ้านเพิ่นอยู่นี่เด้อพี่น้องนี่ นี่หมู่บ้าน เห็นบ่ครับนี่หมู่บ้านของผมไทยนี่ นี่ครั้งนี้เป็นหมู่บ้านเพิ่น นี่ชาวประมงเพิ่นก็มาหาปลาพู้นมันลงไปแล้วพุ่น งัวก็กินตามประสางัวไปเรื่อยๆ พุ่นครับเพิ่นลงหาปลาพุ่นพุ่นพุ่น หลากหลายอาชีพครับ หาปลาขายก็มีหาไปอยู่ไปกินก็มีพุ่นมีเกาะกลางพร้อมเด้พี่น้องพุ่นน่ะ เดี๋ยวลงยังไงว่าเกาะกลางเลี้ยคันนั้นกำลังมุ่งหน้าไปเกาะกลางอยู่ เพราะบ่ได้อาศัยไปบนน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องมันก็จี เพิ่นสิไปปล่อยกลางเกาะไม้บ่ได้อีกแล้วครับพุ่น เป็นร่องแพก็มีหาอยู่หากินครับ ตัวใดหิวน้ำมันก็มากินน้ำแล้วมันก็ขึ้นไป พุ่นนะครับชาวประมง หาอยู่หากินครับเลี้ยงชีพเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เลี้ยงงัวก็เลี้ยงงัวพวกนั้นครับภูเขาสวยอีหลีเด้พี่น้อง พวกนั้นครับฟังนึงอ่ะพวกนั้นควายอ่ะ ควายกับงัวเดี๋ยวเห็นอยู่ไกลๆพุ่นทางใดเดี๋ยวผมสิเป็นน้ำไทยให้เบิ่งเนาะครับพุ่นน่ะ พุ่น หลายหลายบ้านเนี่ยครับงัวควายหลายแท้ บ้านภูคำเบ้าเนี่ยครับอำเภออุบลรัตน์เขาเนี่ย จังหวัดขอนแก่นเนี่ยงัวหลายแท้พี่น้องเพิ่งกราบหมักหอยดูครับผมหมักหอยกับหลายเพราะหมักหอย ผมดีนะผมใส่รองเท้ามาพี่น้องกันสั่นละมีสิทธิ์ได้บาท ได้เด้เนี่ยครับเนี่ยเบิ้งมันคมกาบหอยมันคมเป็นชายหาดเลยครับเป็นชายหาดชายเลนเลย ผู้ดังครับเบิ้งดูชายหาด คันว่าเบิ้งยามมือแลงนี่สีสวยงามเด้ครับคัน คันมีโดรนภาพถ่ายทั้งอากาศนี่เบิ้งดูป่ะ เลี้ยงวัวเลี้ยงวัว ท้ายเขื่อนครับบ่แม่นท้ายแล้วหัวเขื่อนพุ่นละเนี่ยพี่น้องนี่ หัวเขื่อนอุบลรัตน์พุ่นนี้เนี่ยครับนี่ อยู่ไกลๆเนี่ยจักหน่อยแล้วผู้ใดสิกล้าเข้าใกล้เราย่านมันคุ้มไหมพี่น้องบ่แม่นเจ้าของมันแม่ มันคุ้มไหมเห็นได้สิแล่นไปเสมีแต่น้ำครับพวก โอ้ผู้เดียวนี่บ่เป็นท่าได้ครับ <laughs> เจ้าของเราว่าอยากอายพะนะบ่มาเว้านำผมแหมครับ ผมเลยถ่ายของเราเป็นสองช่องไปเลย ผู้ใดพ้อช่องใดก็เบิ่งช่องนั่นล่ะพี่น้อง อันนี้เป็นช่องเกษตรครับโดนๆค่อยเอามาลงเทียนึง มาอัปเดตเทียนึงก็เบิ่งให้แน่ครับนี่ก็ได้ เปลี่ยนบรรยากาศไปเนาะพี่น้องหลากหลายแนวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ค่อยบ่เบียนายซ้ำซากจำเจนนะ แต่ว่าอันที่จริงนี่ควายนี่บ่ทันเอากลับมาลงเลยครับมาลงช่อง ช่องไม่ผมเบิดแล้ว อันนี้ก็แหวกแนวจากน้อยเอามาลงซื่อๆครับนี่เบิ่ง เพราะว่าเคยเอาลงเทียนหนึ่งอยู่ เป็นบรรยากาศดีได้พี่น้อง ที่ว่ามื้อนี้จุดมุ่งหมายบ่แม่นอยู่นี่หรอกครับพุละสิไปทางอำเภอน้ำพองพุละ ตอนนี้ใกล้สิเที่ยงแล้วยังบ่ทันฮอดใส่อยู่พี่น้อง แบตก็สิเบิดแล้วสิฮอดบ่บุญน้ำพองนี่ครับ ทางใดก็ค่อยค่อยพ้อกันในโอกาสต่อไปพุ่นละครับ ตั้งท่าสิไปไทย ฟาร์มไทยอย่างเพิ่นอยู่อำเภอน้ำพอง วันนี้ขี่รถมามาเห็นงัวหลายๆ เลยสะอ่อนงัวเพิ่น เลยได้ทายงัวไปพี่น้องเบิ่งก่อน เนี่ยครับเบิ่งดูเป็นงัวพันธุ์ไทยเด้ครับ ตัวผู้ตัวแม่มีเบิด ส่วนมากก็ตัวผู้ล่ะครับเพิ่นสิปล่อยออกหลาย ว่าตัวแม่คันมักเพิ่นก็ปล่อยคือเก่าล่ะครับมันเลี้ยงบ่ไหวเพิ่นว่ามันหลายโพด ออกลูกปีละเท่าใดพี่น้องสองร้อยตัว คันเป็นตัวแม่ร้อยห้าสิบตัวก็งัวพื้นบ้านเขามันออกลูกไว้ได้พี่น้องปีละเที่ยเด้ครับ ก็จะเป็นร้อยห้าสิบตัวอีกคันบ่ขายนี่โอ้ยจังสิเฮ็ดคอกให้จังอยู่จังใด แต่ว่าหม่องเลี้ยงก็ยามนี่ก็หลายอยู่แล้วว่า แต่ว่าคันยามน้ำมาน้ำท่วมมาก็บ่มีหม่องเลี้ยงอีกครับ ขังไว้คอกแล้วก็ปล่อยน้ำไหลทางพุ่นทั้งขึ้นภูพุ่นละอ้นว่า นี่ครับเห็นบ่บรรยากาศดีบ่ บรรยากาศดีดีครับ ได้วิวไปพร้อม ได้อรรถรสไปพร้อมด้วยพุ่นนะครับ วิวสวยมากเลยครับเขื่อนอุบลรัตน์นี่ เอาครับคลิปนี้ก็ยาวลาฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ล่ะผมเว้าผู้เดียวจนเมียแล้วพี่น้องครับนี่ ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับขอบคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ